สวัสดีสวัสดีเพื่อนเพื่อนวันนี้เจลาจะพาเห็ดแกงสมตีนไก่เนาะใส่ผักกะลัมดอกและผักกาดขาวมะกเครือสมเนาะมีกานตน้นการเห็ดเจลาได้เห็ดไปแล้วเนาะในปรุงแต่งไปแล้วไม่ตีนไก่ไม่เจีตีนอวบๆก็งอนเลยเพื่อนเพื่อนเอ้ยแกงแกงสมตีนไก่เป็นอาหารแลงนะมืงเนี้ ในเห็ดเซตสมบูรณ์บ่ได้เกี่ยมขันตอนพงแพงต่างๆมันแบบงไงได้นะใเอาภักลงนะครับตีนไก่ตีนไก่เปื่อยได้ดิจังว่าได้เอาภักลงเห็ดเป็นเพื่อนๆได้เพิ่งเนาะเป็นขาบเขาแรงเนาะอาหารแรงมาเนี่รอทารอทาตั้งแตะอ่าหมอฟุตพักหยุบก็ไม่เคยว่าสิบได้จังสิได้เอาักเอาหอมบัวเอาหอมบัวจากสวนเขาเองเนะตุ้ง ยังเสียดายเอาใส่ยังเหคือซอยใส่ฟุดแล้วฟุดแล้วฟุดไหนมันลงกับขยานภาปสุสุนี่หัวซิงไข่นะคเลยใส่หัวซิงไข่นะักเติมความหอมสมุนไพรลายยางมีใบขี้โหดว่าซิงไข่เอาตำหมักเพชร ใส่ขิงกระเทียมกับหัวบัวแดงนะสีมังกรมอฟดละพักรงได้ประมาณอาทีหนึ่งโอ้แสบีบหยุดยอดแสียบลายแสียบลายเราจะปิดฟ้าไว้ก่อนนะเนานะเพื่อนๆเนาะให้มันฝุดได้เต็มตีม,มทีก่อนปิดฟ้าเพืเ่อนๆปิดฟ้ามอไว้ก่อนเก็บหมอไฟฟ้ามันเลย จะไหนมเนาเออจะเอาหัสีเกี๊ยมหันพักหันพักใส่จะเอาเกี๊ยมหันพักใส่เลยเกี๊ยมเกี๊ยมจะหันพักเนาะให้ลูกใส่หันพักให,นหน้เนาะ จะเป็นเมื่อกกอ,องหายในอันพักน้ำตัออวาจากส่วนหอยเองค่ะ มาเบิงหมอฟุตจะวันูอนเนี่นี่เดียบร่อยเนี่ย <c oughs> โอเคหลอดป็นาเป็นไอ กาเปลี่ยนแปลงใน่เหตุห้เป็นวัดเป็นไอเนี่ยเนาะจยงว่าเหตุาหารแห่งสุดหอนภก็สไม่เงี้ยไม่เฮงแข่งสมตินใครจสประกาศพระกะลำโดกระกาศขาวเนี่ยสุกแหลาสุกแหลาพี่น้อง เกษตต่อไปเราก็ไม่จะมาเอาผักบัวใส่เนาะเราจะเอาผักหอมบัวใส่ซอยลงเล้วใส่มือยิบอะไรเเห็ดเองเนาะเห็ดเองเห็ดกินเองบัวใส่สุดมือกันได้แล้วเอาผักบัวใส่ขต้นตโตไปก็มีแต่ว่าใส่ผักบัวแต่ก็ไมแต่ว่าหอมเสิร์ฟทันที่สำเร็จแล้วพี่น้องแสบบอแสบบอเดี๋ยวเสียตีนกายให้เพิ่มไม่ตัวบบวบนี่ อัน๋ยวมาเด้อกินน้ากันอาหารแรงอาหารแรงเด้อมื่อนี้เพื่อนๆได้อันใดมากินเอามากินน้ากันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊หลานในเด้อเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจในการอิจิปต่อไปมืม่อนี้ฝากไปสัมเนียสบายดี